สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ในตรงนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาขอดูตัวตนของคุณกันก่อนเลยนะคะ ตัวตนของคุณในตรงนี้นะคะ คุณได้ Ace of Swords นะคะ Ace of Swords The Tower แล้วก็ Ten of Wands King of Cups Four of Cups ในตรงนี้เรามองเห็นถึงชาวราศีมังกรกำลังมีการตัดสินใจอะไรอย่างเร่งด่วนนะ ก็คือมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณนั้นกำลังมีความที่แบบต้องการตัดสินใจหรือทำอะไรอย่างฉับพลัน อย่างด่วนในตรงนี้ แต่ว่าการกระทำของคุณนั้นไม่สามารถที่จะทำได้ในขณะนั้นเลย คือคุณคิดที่อยากจะทำอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่จะเป็นไปได้ในตรงนี้ไม่สามารถที่จะทำได้อย่างรวดเร็วอย่างใจ เพราะฉะนั้นแล้วในสิ่งที่ทำได้ดีนี่คือคุณจะต้องเฝ้ารอ เฝ้าดูสังเกตการณ์แล้วก็จังหวะนั่นเอง ก็คือทำได้ดีก็แค่รอนั่นเองนะ ก็คือในตัวตนของคุณนะคะ อยากจะทำในสิ่งที่ตนเองนั้นต้องการอย่างรวดเร็ว แต่ว่าไม่สามารถทำได้ดีก็คือรออย่างเดียวนะคะ แล้วเราต่อไปนะคะ เราไปดูกันนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์โดยรวมระหว่างคุณและเขาในตรงนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์โดยรวมระหว่างคุณและเขานั้นเป็นอย่างไร ในตอนนี้เรามองเห็นถึงว่าความสัมพันธ์ทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้นั้น ชาวราศีมังกรต้องการเคลียร์ ต้องการจัดการ ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันลงตัว แล้วก็พยายามที่จะควบคุมการสื่อสาร หรือพยายามที่จะทำในสิ่งที่ตนเองกังวลอยู่ในตรงนี้ให้มันราบรื่น ให้คลี่คลาย หรือมีประเด็น หรือมีอุปสรรคอะไรใดๆในตรงนี้ หรือมีเรื่องราวอะไรใดๆที่ต้องแก้ไขในตรงนี้ คุณพยายามที่จะ แก้ไขได้อย่างลงตัวนั่นเองนะ อันนี้คือในความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณต้องการได้ความรักได้ให้ได้ดั่งใจ คุณต้องการที่อยากจะได้ในสิ่งที่คุณนั้นต้องการอย่างรวดเร็ว แต่ว่าในตอนนี้ทำไม่ได้นะคะ ต้องการอย่างรวดเร็ว แต่อาจจะทำไม่ได้ทั้งหมด จึงได้ต้องรอก่อน แต่ในความสัมพันธ์ในตรงนี้ คุณพยายามที่จะสื่อสาร พยายามควบคุมคำพูด พยายามควบคุมในการที่จะเจรจาหรือต่อรองอะไรบางอย่างในตรงนี้ บางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะว่าเรามองเห็นถึงการที่คุณนั้นมีความจำเป็นที่ต้องสื่อสาร แต่กลัวการสื่อสารที่ผิดพลาดนั่นเองนะคะ แล้วในใจของคุณในตอนนี้ในความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรในใจของคุณ ได้ Page of Pentacles Page of Cups The World Three of Cups Ace of Swords ในใจของคุณในตอนนี้คุณมีความพยายามที่อยากจะขอโทษ เริ่มต้นกลับมาให้โอกาสกับตนเอง หรือต้องการให้เขานั้นให้โอกาสกับคุณนั่นเองเนาะ เพราะว่าคุณนั้นในตอนนี้คุณตกอยู่ในสภาวะที่ต้องการมีความสุขนะ เพราะว่าในตอนนี้คุณไม่มีความสุขเลย คุณอยากจะหลุดพ้น คุณอยากมีความสุข คุณอยากกลับมา เพราะคุณคิดว่าคนรักของคุณหรือคนที่คุณนั้นคิดและต้องการในตรงนั้น เขาสามารถมอบความสุขให้กับคุณได้ และคุณต้องการความสุขนั้น แล้วเรามาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณ Six of Pentacles Six of Wands นะ แล้วก็ Knight of Wands Six of Cups Five of Swords Five of Cups คนคนนี้นะคะ มีความสำเร็จ มีความพึงพอใจ มีความมั่นใจในตนเอง ตัวเขาเองนั้นเขาก็เฝ้าดูสังเกตการความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในตรงนี้อยู่ แต่ว่าเขาสังเกตการก็จริง แต่เขาจะยังไม่ทำอะไร เขาเห็นคุณนั้นพยายามที่จะทำ เขาก็เลยพยายามที่จะไม่ร่วมมือด้วย เขามองว่า ถ้าเขาร่วมมือในตรงเนี้ย ในตอนนี้เขายังไม่ร่วมมือนะ แต่ถ้าเขาร่วมมือในตรงเนี้ย เรื่องราวเก่าๆจะกลับมาไหม เรื่องราวเก่าๆจะเป็นยังไง จะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า เขากลัวเรื่องราวเก่าๆนั้นจะย้อนหวนกลับคืนมา แต่ในระหว่างที่ฝั่งของคุณนั้นมีความพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เกิดขึ้น เพื่อที่จะให้คุณกับเขาในตรงนี้ได้สานต่อ แต่เขามองว่าเขายังไม่ร่วมมือก่อน เขายังไม่ทำอะไร เขายังไม่เลือกที่จะร่วมมือหรือกลับไป แต่ในใจเขาต้องการกลับนะ แต่ว่าเขาจะยังไม่กลับก่อน เพราะเขากลัว เขาขอพิจารณา เขาขอเฝ้าดูก่อน ว่าเรื่องราวเก่าๆ หรือเหตุการณ์เดิมๆในตรงนี้จะเกิดขึ้นอีกไหมนะคะ เขาขอพิจารณาดูก่อนนะคะ แต่ในณที่นี้นั้นคุณนั้นพยายาม แต่เราดูจากสถานการณ์แล้วให้พยายามต่อไปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป Knight of Cups Ten of Cups Four of Pentacles The Emperor Two of Swords ในตรงนี้เราบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นดี มีแนวโน้มที่จะดีในอนาคต แต่ในตอนนี้นั้นให้คุณนั้นพยายามไปก่อน ความพยายามของคุณนั้นที่คุณพยายามอยู่ในตอนนี้ไม่ได้สูญเปล่า ไม่ได้สูญหาย ให้พยายามต่อไปถึงแม้ว่าจะเหนื่อย สักหน่อยหนึ่งก็ตามนะ เหนื่อยสักนิดนึงแต่คุ้มดีนะคะ เพราะว่าในอนาคตนั้น จะมีโอกาสที่มีความสัมพันธ์ที่ดี มีความรู้สึกที่ดี แล้วก็มีความมั่นคง มีความหนักแน่นชัดเจน นะ แต่อาจจะมีความที่เหมือนกับกังวลนิดนึงนะว่า ความสิ่งที่เกิดขึ้นในทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ดูดีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะอยู่กับเราหรือไม่ มันจะเป็นไปได้ไหม มันจะจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นเพียงแค่ทำให้เรานั้นดีใจแล้วก็หายไปประมาณนี้นะ คุณอาจจะมีความกังวลอยู่ แต่เราบอกได้เลยว่ามันดี แล้วเรามาดูคำแนะนำจากหน้าไพ่กันนะคะ คำแนะนำจากหน้าไพ่นะคะ ได้ Knight of Pentacles Seven of Wands Six of Pentacles Queen of Pentacles แล้วก็ The Temperance นะคะ ในตรงนี้เนาะกำลังจะบ่งบอกถึงการที่ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้น มีความพยายาม หนักเหนื่อย แล้วก็มีการให้อภัยกันมาโดยตลอด แล้วก็มีการให้และได้รับอย่างเท่าเทียมกัน มาอย่างเนิ่นนาน มาได้สักระยะสักพักหนึ่งแล้ว แล้วหลังจากเนี้ยมันเป็นความที่รู้สึกเหมือนกับว่า คุณเองอ่ะไม่ได้เพิ่งคบกัน คุณเองไม่ได้เพิ่งเริ่มเพิ่งก่อเกิด แต่คุณนั้นมีระยะการรู้จักกัน มาได้สักพักหนึ่งแล้ว และ ไอความที่เรานั้นรู้จักกันมาเนิ่นนานหรือได้สักระยะหนึ่งแล้วในตรงเนี้ย มันจะทำให้เรานั้นรู้สึกที่ มีความที่อยากจะกลับมาด้วยความผูกพัน ความผูกพันในตรงนี้มันจะดึงทำให้เรานั้นกลับมา นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะคำแนะนำบ่งบอกได้ว่าคุณนั้น ถ้าคุณจะพยายามให้คุณพยายามต่อไป แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไม่เอาแล้วคุณจะไม่ทำอะไรแล้ว ก็ให้คุณนั้นจงนิ่งซะนะให้ถ้าคุณนั้นยังต้องการอยู่ แนะนำให้คุณนั้นพยายาม และทำให้ถึงที่สุด นะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ ทำอย่างตั้งใจอย่าย่อท้อนั่นเอง และทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวและคลี่คลายเนาะ โอเค แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นพิเศษเนาะ จะเป็นคลิปพิเศษ เราก็จะ พยายามที่จะ ทำอย่างนี้ต่อไปเนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษ จะมีการดูการเงิน การงาน ความรักให้กับคุณเนาะ ในตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ นี่คือความรักแล้วนะ ต่อไปจะเป็นการเงินนะคะ ต่อไปเราจะไปดูที่การเงินกัน นะคะ ว่าการเงินของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะ การเงินของคุณ การเงินของคุณในตรงนี้ดีนะคะ เป็นอะไรที่ดีที่พึงพอ ที่เป็นที่น่าพึงพอใจ ถึงแม้ว่ามันจะ มีติดๆขัดๆบ้างในบางส่วนในบางเรื่อง คุณมีความหวังและมีความต้องการที่อยากจะ หาให้ได้มากกว่านี้ แต่ถามว่าในสิ่งที่มีอยู่ในตรงนี้นะ มันน้อยเกินไปไหม น้อยเกินกำลังไหม มันก็พอที่จะ เยียวยาสามารถที่จะทำให้เรานั้นใช้หรือดำรงชีวิตได้อย่าง มีความสุขได้ ระดับหนึ่ง แต่ถามว่าคุณนั้นพึงพอใจไหม พึงพอใจระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าในระดับที่ต่ำสุดในตรงนี้ คุณอยากจะมีให้ได้มากกว่านี้ คุณอยากจะเพิ่มมูลค่าให้ได้มากกว่านี้นั่นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ แล้วต่อไปในเรื่องของ ในด้านของ ญาติพี่น้องนะคะ ในเรื่องของญาติพี่น้องในตรงนี้เรามองเห็นถึงว่าจะมีบุคคลนะคะ จะมีคนในเครือญาติของเราเนี่ยแหละ จะไม่ว่าจะเป็น คนใกล้หรือคนไกลก็ตาม จะมีเรื่องทำให้เรานั้นมีความรู้สึกว่าอยากจะช่วย และสิ่งที่เรานั้นต้องการที่อยากจะช่วยในตรงนี้ มันดันเป็นเรื่องของการเงิน ซึ่งเราเองเราก็ยังไม่พึงพอใจในระดับของการเงินของเรา แต่ ญาติกลับมีปัญหาทางด้านการเงิน ที่ทำให้เรานั้นได้รับรู้เขาไม่ได้มาขอความช่วยเหลือจากเราโดยตรง อาจจะมีการเล่าลือพูดให้เราได้ยินได้ฟัง เราจึงได้มีการรับรู้และเราอยากจะ เหมือนสมัครใจอยากจะช่วยนะคะ แต่ว่าเงินเราที่เรามีตรงนี้ก็น้อย นะคะ ยังไม่มากพอเท่าที่จะช่วยเขาแล้วเราจะสบายใจ นะ มันจึงทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราอยากจะช่วยนะ แต่มันอึดอัดเต็มที ในบางเคสในบางกรณีนั้นจำต้องกลั้นใจไม่ช่วยนะ ในบางเคสในบางกรณี เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ ในเหตุการณ์เหล่านี้ที่เราเห็นในตรงนี้ ถ้าคุณนั้นสะดวกใจและคิดว่าโอเค มั่นใจว่าเราช่วยแล้วเราไม่เดือดร้อน ให้เราช่วย แต่ถ้าเราช่วยแล้วเราเดือดร้อน เราก็หักห้ามใจกลั้นใจไว้ก่อนนะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าบุตรบริวารนั้นของเรานั้นจะเป็นอย่างไร นะคะ บุตรบริวารของเราในตรงนี้นะ อาจจะดื้อนิดนึงนะ ในช่วงนี้นะ เขาอาจจะไม่ค่อยฟังเราสักเท่าไหร่ เพราะเขานั้นรั้นแล้วก็ดื้อดึงที่จะยึดความเป็นตัวตนของตนเอง แล้วในตอนนี้เขาถ้าในกรณีที่ คุณ มีบุตรอยู่ในช่วงวัย 10 ขวบเป็นต้นไปในตรงนี้ เขากำลังอยู่ในจุดที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง เขากำลังดื้อ เขากำลังเหมือนกับ ต้องการที่อยากจะ แสดงหรือพยายามที่จะเป็นตัวตนของตนเองมากที่สุด ใครพูดอะไรมาในตอนนี้เขาจะคัดค้าน เขาจะไม่ค่อยรับฟัง แต่ถามว่า เลี้ยงง่ายไหมง่ายสุขภาพเขาแข็งแรง นะสุขภาพเขาดีนะไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพแต่อาจจะเป็นตามสภาพอากาศเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วคือแข็งแรงดี เนาะ ส่วนการเรียนของเขาก็โอเคนะคะฉลาดเลยนะคะ บุตรหลานของคุณในตอนนี้ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามนะถ้ามีการเรียนรู้เพิ่มเติมหรือเสริมอะไรตอนนี้ให้คุณนั้นรีบเสริมนะคะในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะแห่งการที่เหมือนกับสมองเขาเปิดเขารับรู้เขาเรียนรู้ไวในช่วงนี้นะคะ แต่ก็มีการมีพัฒนาการที่ดี นะไม่ว่าจะเป็นทั้งการพูดการคิดการอ่านอะไรตรงนี้คือดีนะเราบอกได้เลยนะคะว่า ถ้าคุณนั้นพร้อมที่จะสนับสนุนเขาหรือทำอะไรในด้านต่างๆในตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นอายุช่วงใดก็ตามตั้งแต่ขวบหนึ่งถึงยัน10ขวบในตรงเนี้ยคือ เขานั้นจะเปิดรับฟังและเรียนรู้และพร้อมรับข้อมูลต่างๆได้ดีแล้วจดจำได้ดี นะคะในตรงนี้เนาะจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการสนับสนุนและ support ในทางด้านการศึกษาหรือการเรียนการกระตุ้นพัฒนาการเนาะในตรงนี้นะคะแล้วส่วนอริอุปสรรคของคุณนะคะเราจะมาดูกันนะ อริไม่มีนะคะศัตรูไม่มีนะคะแต่อุปสรรคในตรงนี้ก็คือความคิดความไม่ได้ดั่งใจของคุณเนี่ยแหละ คุณกำลังเฝ้ารอประสบความสำเร็จแต่ว่าความสำเร็จนั้นยังไม่มานี่คืออุปสรรคของคุณมันหมายถึงว่าตัวคุณนั้นตั้งใจที่อยากจะมีการเงินการงานที่มั่นคงหรือการงานที่ทำให้มีเงินได้มากขึ้นแต่มันยังไม่มีมาหรือจะทำงานอะไรที่มีเงินที่มากกว่านี้หรือทำงานแล้วสามารถได้รับทรัพย์ที่พึงพอใจ มันยังไม่มีมา ตัวช้อยที่จะให้เลือกสำหรับคุณมันยังไม่มานะแต่ว่าในตอนนี้เราบอกได้เลยว่ามันได้แค่หล่อเลี้ยงแต่มันยังไม่สามารถที่จะมา ทำให้เรานั้นพึงพอใจหรือ รู้สึกสบายใจได้เท่านั้นเอง แต่ถามว่าในตอนนี้นั้นเราสามารถอยู่ได้ไหมเรายังยืนได้เรายังสามารถอยู่ได้อยู่ไหวด้วยกำลังทรัพย์ที่เรามีอยู่ในตรงนี้แต่ว่าเราอาจจะ ไม่ได้ถึงกับขั้นที่แบบว่ามีความสุข กินอิ่มนอนหลับอะไรขนาดนั้นแต่เราก็ยังรู้สึกมีความสุขอยู่นะในตรงนี้นะคะ และส่วนในด้านของคู่ครอง ต่อไปเป็นด้านของคู่ครอง คู่ครองของคุณนะอาจจะเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่ง ดื้อนะหัวโบราณหัวรั้นในบางครั้งบางทีก็อาจจะมีความคิดที่ทันสมัยทันเทคโนโลยีแต่ในบางทีบางครั้งก็ดูช้าๆดื้อๆนะไม่ค่อยรับอะไรบางอย่างบางสิ่งบางอย่างในตรงนี้เขาอาจจะมีการคัดค้านในบางเรื่องนะบางสิ่งบางอย่างในตรงนี้ดูเหมือนจะเก่งดีดูเหมือนจะไวแต่บางทีบางครั้งก็ ดู ไม่เข้าทีนะดูช้านะคะในตรงนี้เนาะแต่เขาเป็นคนอดทนเก่งแกร่ง นะ เป็นคนที่ขยัน นะในตรงนี้นะ เขาอาจจะมีความเจ็บปวดใจหรือมีการกระทำหรือ ถูกกระทำเขามาในตรงนี้นะคะ ก็คือเราบ่งบอกได้ว่าเขานั้นมีบทเรียนหรือ การที่เหมือนกับ ดูเหมือนถูกทำร้ายจิตใจมา เพราะเขาเป็นคนรักจริง รักเดียว รักเดียวใจเดียว แต่อาจจะ มีความใจร้อนวู่วามนะ แต่บุคลิกอย่างนี้นะคะ เวลาดีดีใจหาย เวลาร้ายก็ร้ายสุดๆ เวลาเย็นเนี่ยเย็นละเยือกเลย เวลาร้อนขึ้นมาก็คือร้อนเป็นไฟ ร้อนเผาผลาญเลยนะคะ พูดแรงนะ เป็นคน บางคน บางเคส บางกรณีนะ เป็นคนพูดเสียงดัง นะ บางเคสบางกรณีเป็นคนพูดเสียงดัง ถ้าไม่พูดนี่ก็คือไม่พูดเลย แต่เวลาพูดนี่พูดเสียงดัง หัวเราะเสียงดัง แต่อารมณ์ดีใจดีนะคะ แต่ว่าเขานั้นอาจจะไม่ค่อยอยากจะ สุงสิงกับใครมากนัก ถ้ามีเวลาก็อยากจะอยู่ตัวคนเดียว มีโลกส่วนตัวสูงนะในตรงนี้นะคะ แต่ว่าถามว่าเขารักเราดีไหม รักเราดี แล้วก็มีความมั่นคง รักเราเพียงแค่คนเดียว เขาอาจจะไม่หวาน เขาอาจจะดูแลเราไม่ดี แต่เขาก็ พยายามที่จะ support เรา พยายามที่จะอยู่กับเรา แต่บอกได้เลยว่าเราอะจะมองว่าเขาอะไม่ดูแลเรา เขาไม่ทำอะไรให้กับเรา แต่เราจะแอบมีความรู้สึกดีว่า ยังมีเขาอยู่ แล้วก็อุ่นใจที่มีเขา มันจะเป็นประมาณเหมือนกับว่า เราจะมีความรู้สึกว่ามีเขา อุ่นใจดีกว่าไม่มีนะ จะเป็นพลังงานนี้ ก็เพราะอะไร เพราะพลังงานของเขานั้นอาจจะดูแลคนไม่เก่ง เอาใจคนไม่เก่ง พูดจาไม่เก่งนะ แต่ว่าเขาอาจจะเหมือนกับวางปูฐานไว้แล้ว อย่างเช่น งานบ้านเขาทำให้หมดทุกอย่าง กับข้าว กับปลา อาหาร เสื้อผ้า เขาทำให้ทุกอย่าง ทุกอย่างคุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย แต่เพียงแค่ว่าเขานั้น ไม่ดูแลจิตใจคุณเท่านั้นเอง มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นงานการในตรงเนี้ย เขาเก่ง เขาทำ แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องสภาวะจิตใจ เขาไม่เก่งนะ ในตรงนี้นะ แต่ว่าเขารู้สึกดีกับเรา เขารักเรา เขายึดมั่นและถือมั่นกับเรา เขามั่นคงกับเรา เขาไม่มีใคร แล้วก็ไม่มีเรื่องนอกใจนะคะ ในคนคนนี้นะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพในตอนนี้นั้น ถ้าหากใครในตอนนี้มี การที่เหมือนกับจะต้องตื่นเช้านอนดึกอะไรตรงนี้นะคะ หรือว่าใช้ร่างกายมากจนเกินไปในตรงนี้ พยายามพักผ่อนบ้างนะคะ เพราะว่าเรามองเห็นถึงว่าสุขภาพคุณแข็งแรงดีนั่นแหละ แต่ว่าจะมีแนวโน้มที่เหมือนกับ อาการสะสมนะ ในช่วงนี้จะยังคงแข็งแรงอยู่ แต่ให้ระวังไว้ในอนาคตอาจจะ เป็นอะไรได้ในตรงนี้เนาะ พยายามอย่าใช้ร่างกายที่หนักหรืออย่านอนดึกมาก ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ สุขภาพร่างกายในตอนนี้ยังดูดี ถ้าใครนั้นมีโรคประจำตัวอยู่ในตรงนี้อาการเริ่มดีขึ้น นะ ก็เริ่มดีขึ้นเป็นตามลำดับนะ แต่พยายามที่ทำอะไรก็ตามนะ ทำอย่างต่อเนื่อง บริหาร ถ้ากายภาพบำบัดหรืออะไรตรงนี้นะ เราบอกได้เลยว่าให้คุณนั้นทำอย่างต่อเนื่อง แล้วจงมีความสุข alert เอาไว้นะ อย่าไปตึง อย่าไปเครียดมันนักนะ ในตรงนี้ เพราะว่าการตึงการเครียดมันจะทำให้ร่างกายของเราสุขภาพของเราย่ำแย่นะ อย่าไปตึง อย่าไปเครียดมัน แล้วเราไปดูกันนะคะว่าโชคลาภของเรานั้นเป็นอย่างไร โชคลาภของเราได้จากเด็กนะคะ จากเด็กก็ได้นะ จากการที่เรานั้น จากเด็กที่นำพามาหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือเป็นการงานที่มี เหมือนกับคุณอาจจะได้รับ โบนัส ได้รับเงินเดือนจากการงานของคุณ และส่วนโชคลาภในจากเด็กในตรงนี้คุณอาจจะเสี่ยงโชค เสี่ยงทาย หรือ อะไรก็ตามในตรงนี้นะ คุณจะ สามารถเสี่ยงได้จากอายุเด็กหรือวันเกิดเดือนปี อะไรของเด็กในตรงนี้ เช่น วันเดือนปีเกิดนะ แล้วก็การสื่อสารไม่ว่าเด็กนั้นจะพูดอะไรให้เราฟังให้ดีๆ แล้วเราจดจำให้ได้ บางทีบางครั้งคำพูดของเขาจะนำพาไปสู่ โชคลาภก็ได้ หรือเป็นการชี้นำทางว่าเรานั้นควรทำอะไร ในตรงนี้ และเราทำตามและได้ดี หรืออาจจะเป็นการบ่งบอกพูดถึงตัวเลข ที่นำพาไปสู่ของการเสี่ยงทายมันก็ได้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ ไปดูกันนะคะว่าคุณนั้นจะ ประสบความสำเร็จในด้านใด นะคะ ของคุณนะคะได้ Knight of Pentacles นะ Three of Wands แล้วก็ Ace of Swords The Lover นะคะ แล้วก็ Two of Swords นะ ในเรื่องของความสำเร็จของคุณในตรงนี้ เรามองว่าในตอนนี้ถ้าคุณหวังความสำเร็จในตรงนี้จะยังอีกนานเลยนะ กว่าที่จะมีการพัฒนาหรือประสบความสำเร็จในตรงนี้ แต่ว่าในสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้นั้นคือบทเรียนบททดสอบ ที่จะนำพาคุณนั้นไปสู่ความก้าวหน้าและพัฒนาได้ หรือไปสู่ความสำเร็จได้ในตรงนี้นะ แต่เราบอกได้เลยว่าคุณนั้นจะประสบความสำเร็จในอนาคต แต่ในช่วงนี้ในระยะนี้ในช่วงของปีนี้จะยังไม่ได้นะ ในช่วงของปีนี้ทั้งปีเลยนะ จะยังไม่นะ มันอาจจะไปประสบความสำเร็จอีกทีหนึ่งปีหน้า ในช่วงของเดือนมกราหรือกุมภาในตรงนี้นะคะ มีโอกาสสูง หรือถ้าในบางเคสในบางกรณีในบางท่าน เป็นเดือนเกิดของคุณก็ได้นะในช่วงของเดือนมีนาคม ช่วงเดือนเกิด หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในตรงเนี้ยที่วนครบโคจรครบรอบ1ปีในตรงเนี้ยในช่วงของเดือนมีนาคมในตรงนี้จะประสบความสำเร็จอย่างสูงมากแต่คนที่จะประสบความสำเร็จในเดือนของมกราในตรงนี้จะยังเป็นอยู่ในช่วงแห่งการเริ่มต้นเป็นการตัดสินใจแต่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ในตรงนี้จะอาจจะข้ามขั้นของการตัดสินใจมาแล้วระดับหนึ่งแต่ว่าจะมีการที่ดูเหมือนกับว่าจะต้องจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่ามันจะมีความลังเลเกิดขึ้นมันอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่า โอเคฉันมั่นใจฉันประสบความสำเร็จแต่เราจะรับรู้ได้ว่าในช่วงของเดือนมกราคมกุมภามีนาไม่ว่าใครนั้นจะประสบความสำเร็จในด้านใดก็ตามใน3เดือนนี้จะเป็นเดือนของชาวราศีมังกรนะคะชาวราศีมังกรจะประสบความสำเร็จในช่วงของเดือนปีหน้านะไม่ใช่ปี66นี้นะในช่วงของปี67จะประสบความสำเร็จในด้านใดก็ได้ ในช่วงของเดือนมกราคมกุมภามีนาในตรงนี้ในช่วงของเดือนมีนาจะดีที่สุดแต่ในช่วงของเดือนมกราในตรงนี้จะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ ช่วงกุมภาจะเป็นช่วงของการเรียนรู้และก็ตัดสินใจที่ยังลังเลต่อการตัดสินใจ มันเป็นการเรียนรู้นะคะแต่ว่าในช่วงของเดือนมีนาคมในตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบลงตัวที่สุดแล้วในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะแล้วมันจะมีการลงตัวขึ้นในช่วงของ เดือน6นะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จได้ดีตั้งแต่เดือน3ถึงเดือน6ไป นะ ในตรงนี้นะคะมันจะเป็นอะไรที่แบบ โอเคราบรื่นในช่วงของเดือน6นะ ส่วนการงานของคุณนั้นในกรณีที่ มีการเริ่มต้นใหม่ในตรงนี้เนาะเราบอกได้เลยว่าคุณจะสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่เดือนมกราซึ่งมันก็ผ่านมาแล้วนะคะแต่ถ้าบางเคสในบางกรณียังไม่ได้เริ่มต้นของเดือนมกรา ช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ในตรงนี้นะคะมันจะเป็นการตัดสินใจมันจะมีตัวเลือกตัวช้อยให้คุณเลือกเพราะฉะนั้นเราให้เลือกให้ดีนะคะจะมีงานเข้ามานะนั่นเองนะและส่วนงานอิสระงานฟรีแลนซ์งานอะไรตรงนี้ งานหนักนะรับมือให้ไหวนะเตรียมตัวนะเงินงานจะเข้าเงินจะมานะแต่ว่าอาจจะมาไม่ได้มากนะคะในตรงนี้นะ แล้วต่อไปนะคะ ในเรื่องของ วินาศ อุปสรรค กิเลสในตรงนี้เราบอกได้เลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในตรงนี้ที่คุณหวังจะให้มันดับในตรงนี้มันยังไม่ดับไปนะแต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี มันจะยังวุ่นวายอยู่ตรงนี้มันอาจจะยังคงอยู่ความวุ่นวายจะยังคงอยู่แต่ว่ามันจะทำให้เรานั้นสบายใจวางใจได้ระดับหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันยัง คงอยู่ตรงนี้แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะเป็นเหมือนกับไฟที่อยู่ใต้ขี้เถ้ามันพร้อมที่จะระอุขึ้นมาแต่เราพยายามที่จะ กลบมัน อย่าให้มันระอุขึ้นมานะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมที่จะระเบิดขึ้นมาพยายามอย่าให้มันระเบิดนะในตรงนี้นะคะนี่คือพลังงานของ ชาวมังกรเนาะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าเพื่อนฝูงนั้นเป็นอย่างไรนะในภพสหัชชะนะคะเพื่อนฝูงพี่น้องท้องเดียวกันในตรงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเพื่อนฝูงพี่น้องท้องเดียวกันในตรงนี้เราบอกได้เลยว่า เขาในตอนนี้เขาจะอยู่อย่างสงบเขาจะไม่ค่อย ลบราฆ่าฟันหรือมายุ่งเกี่ยวหรือข้องแว้งอะไรกับคุณมากสักเท่าไหร่ ในบางเคสในบางกรณีนั้นพี่น้องอาจจะไม่ได้ติดต่อกันเลยอาจจะไม่ได้พูดคุยกันเลยอาจจะห่างหายหรืออยู่ห่างกันเลยในตรงนี้ก็ได้จนทำให้คุณนั้นคิด อยู่ในใจว่าเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าทำไมถึงนิ่งเงียบหายไปเลยไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามองได้ว่า ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งจะเงียบก็ตามแต่ว่าเขา ยังอยู่ดีกินดีนะคะยังโอเคดีอยู่ในตรงนี้ เดี๋ยวจะมีการติดต่อกลับมาสู่จากเขาสู่คุณ ในตรงนี้เนาะไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารจะมีการพูดคุยกันแต่ในช่วงในระหว่างนี้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาอาจจะนิ่งอาจจะเงียบเนื่องจากว่า การงานภาระหน้าที่อุปสรรคอะไรของเขานะคะ ที่เขาจะต้องจัดการหรือจะต้องควบคุมดูแลของเขาในตรงนี้ มันอาจจะ ยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควรเขาจึงต้องการเวลาในการที่จะจัดสรรปันส่วนในตรงนี้เนาะโอเคสำหรับชาวราศี มังกรก็จะมีเพียงเท่านี้อย่าลืมดูคลิปวิดีโอให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป แต่สิ่งสำคัญคืออย่าลืมดูโฆษณานะคะเพราะว่าสิ่งนี้สำคัญเป็นการให้กำลังใจเป็นอย่างดีนะในตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ